ค่ะ
เอามาดูต่อกันที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าของอาเป็ด
อืม
เชิญยิ้มนั่นเองค่ะ ถ้าย้อนไปเมื่อปี หกสาม นี่นะมีเรื่องราวที่น่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายคนให้ความเป็นห่วงอาเป็ด
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยนะเนื่องจากว่ามีคำเตือนจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ยังไงอะ
ที่ท่านเคารพรักเนี่ยนะคะบอกว่าระวังอาจจะแบบปีนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
อืม
เฮ้ย
โอ้โฮ
สุขภาพอาจจะทำให้คุณแบบ
ทักแรงมากนะ
ทักแบบนี้เลยเหรอ?
ตุยเลยทักตรงๆเลยนะ
เออ
ค่ะ
หัวใจจะหยุดเต้นทักคำนี้อาเป็นคุณทำ
อา
เฮ้ย
ไงอะ
เออ
อาเป็ดก็เลยโอ้ยโดนทักแบบนี้ไปหาหมอเลยดีกว่า
เออ
อืม
ตอนนั้นพออาเป็ดได้ยินรีบไปตรวจสุขภาพร่างกายทันทีค่ะแล้วก็พบว่าเส้นเลือดหัวใจด้านหน้าหนึ่งเส้นเนี่ยนะมันตีบ
อ๋อ
ต้องทำการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจอย่างด่วนคุณผู้ชม
เออ โอ้โ
ซึ่งล่าสุด
อุ๊ย
ฮ
นะคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เจอกับคุณอาเป็ดก็เลยสอบถามเรื่องของอาการป่วย
ค่ะ เออ
อาเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ทำบอลลูนมาทุกอย่างปกติดีแล้วค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าอาบอกเลยว่าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแน่นอน
เอออันนี้ก็
ค่ะ
ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะทั้งในเรื่องของอาหารการกิน
สำคัญ อืม
หลับพักผ่อนด้วยแล้วก็เห็นแบบว่าวัยนี้นะอาบอ
อา
เออ
กว่ายังขยันออกกำลังกายนะ
เหรอ?
หลังๆคือมาออกกำลังกายด้วยอะไรไหมเตะฟุตบอล
ทำไรอะ
อ๋
เฮ้ยเตะ
เออ
อ
ฟุตบอลเลยเหรอ?
ถูกต้องเป็นกีฬาที่อาชอบมา
เก่งมาก
ดูดิ
มากๆนะคะ
เอ
เออ
แล้วก็คุณดูนะอาให้ทายอายุคุณรู้ไหมอาเป็ดอายุเท่าไหร่
อ
อายุเท่าไรคะ ประมาณ หกสิบ
หก
อา ได้ไหม?
อ่ะหกสิบ
หกสิบต้น ๆ นะหกสิบเอ็ด
น้อยไปหกสิบเก้าแล้วปี
เฮ้ยจะเจ็ด
จะเจ็ดสิบ
นี้
สิบ
แล้วโอ้
เออ
แก
แล้ว
อ่ะผู้ชายคนนี้ใกล้จะเจ็ดสิบแถวยังป่วยด้วยเรื่องของหัวใจแต่ทำไมยังเตะบอลได้อยู่
แข็งแรงนะ ค่ะ เออ
อืม
เพราะอาบอกว่ามีอุปกรณ์ที่คอยช่วยวัดเรื่องของหัวใจเวลาเตะบอล
อ๋
อืม
ถ้าเต้นแรงปุ๊บเต้นเร็วเกินไปอาบอกเริ่มผ่อนร่างกายเออ
อ อา
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเรายังไม่หมดคำถามอุ้ยถามเก่งเหลือเกิน
เออ
เออ
ถามว่าอาแล้วช่วงนี้ไม่เห็นคุณอาทางด้านงานแสดงเลยเป็นเพราะว่าอะไรเตรียมตัวเกษียณตัวเองออกจากวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่า
<laughs> เออนั่นสิ
เออ
อาเป็ดตอบสวนคุณอ้อมมาเลยนะทันที
อา
ว่า
เลยบอกว่าไม่มีทาง
เออ
เออ
อาจะออกจากวงการก็ต่อเมื่อวันที่ตัวเองนั้นอยู่บนเตาเผาเท่านั้นแหละ
โอ้โฮ
โอ๊ย
แกพูดแบบนี้เลยเหรอ?
จะปลดเมื่อวันนั้นน่ะ อยู่อยู่บนเขาเรียกว่าอยู่บนไอ้เตาแล้วมั้ง วันที่เราหยุดอ่ะนั่นคือการหยุด นั่นคือหยุดนั่นคือหยุดจริงๆทุกอย่างคือพักผ่อนจริงๆ ใช่ไหมแต่วันเนี้ย เมื่อเรายังมีแรงเราก็ทำเรามีกำลังเราก็ทำทำแล้วก็ทำให้เรามีความสุขเราทำก็ละคร ไทยรัฐเอามาเลยเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวเล่น <laughs> ทุกคนกลัวว่าไม่รับแล้วเหรอไม่ยังรับยังยังรับอยู่ยังรับอยู่ยังเล่นได้อยู่สมองยังโอเคอยู่ยังยังรับยังรับยังรับเลยไทยรัฐจ้างมาเลยเดี๋ยวไป
ค่ะ
หัวเราะสดใสอยู่คุณผู้ชมแข็งแรงมากหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบแบบนี้ขอให้อาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อารมณ์ดีแบบนี้มีแรงเตะฟุตบอลแบบตลอดไป
แข็งแรงมากอืม ค่ะ อืม
อ๋อ แล้วก็จะได้มีแรงตอบคำถามคุณอ้อมอกอ้อมใจ
เออ
ใช
ถามเยอะเหลือ
ขยัน
่
เกินเออ
ถามมากเออ
อา